สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ญาญ่าการ์เด้นที่น่ารักทุกท่านนะคะ ญาญ่าการ์เด้นพิกัดตลาดต้นไม้สวนด่านเกวียนนครราชสีมาค่ะ ขอให้เลี้ยงมาอย่างมีความสุขนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะก็จะมาอัปเดตนะคะ โชคเก้าชั้นลูกผสมด่างสีชมพูนะคะอ่าอันนี้ก็หนอนะคะ หนอนี้ใหญ่มากเลยนะคะ ระบบรากมาอ่าต้น อ่าอันนี้ก็จะเป็นยอดแม่เขานะคะ ยอดแม่เขา ตัวนี้ก็สียัง drop อยู่นะคะ สียัง drop อยู่ แต่จริงๆแล้วนะคะ จริงๆแล้วเขาสวยแบบนี้นะคะ จริงๆแล้วน้องก็สวยแบบนี้เลย อ่าตอนนี้ก็ มีที่ต้นนี้นะคะ มีที่ต้นนี้คือระบบรากของเขานะคะ มา ประมาณนะคะ ประมาณสามรากแล้วนะคะ สามรากแล้วก็อ่าเริ่มทยอยยาวมาแล้วนะคะ แต่ว่าจะยังไม่ทำการแยกนะคะ จะยังไม่ทำการแยก เดี๋ยวจะรอให้เขายาวกว่านี้อีกก่อนนะคะ เอาแบบ ยาวๆเลยพร้อมที่แบบเวลาที่ ปลูกลงไปแล้วนะคะ เขาจะได้ติด แข็งแรงไว้นะคะสำหรับหน่อนี้นะคะก็มี หน่อนี้แทงขึ้นมาอีกนะคะหนึ่งหน่อ มีแทงขึ้นมาอีกหนึ่งหน่อ อันนี้ก็ยอดใหม่ค่ะ ยอดใหม่ก็กำลังจะแทงมาค่ะ อ่ะและอีกอย่างนะคะคือถ้าระบบรากยาวมาแล้วนะคะ แต่ว่ายังมียอดที่อ่อนอยู่นะคะ เราก็จะไม่ทำการแยกนะคะ ก็จะต้องรอให้ ยอดอ่อนเขา แก่แข็งแรงนะคะ เราถึงจะทำการแยก หน่อเขานะคะ เพื่อที่ว่ายอดนั้นเขาจะได้ไม่สลดไม่เสียไปนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวรอ อ่าจริงๆมาแล้วที่นี่รากอยู่ข้างในนะคะ มี อ่าสีขาวๆนะคะ มีอีกหนึ่ง หนึ่งรากค่ะ ก็จะมาสี่รากแล้วนะคะ เดี๋ยวจะรอให้ยาวๆค่ะ แล้วเดี๋ยวจะทำการแยกเพราะว่า อ่าก้านเขาใหญ่ด้วยนะคะ ก้านเขาใหญ่เราจะต้องรอให้มีรากเยอะๆแล้วก็ยาวค่ะ ใบเขาถึงจะได้ไม่เสียนะคะ เขาถึงจะได้ติดไวค่ะ ดูความด่างนะคะ อ่าอันนี้สียังไม่เข้านะคะ สียังไม่เข้า ใบยังอ่อนอยู่นะคะ ใบยังอ่อนอยู่ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ